สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะมาเพื่อมา จัดการกับลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาไม่ทานผักที่ปลูกกับน้ำ <laughs> ผมเชื่อครับทุกคนหลายๆคนเจอปัญหาเหล่านี้ ผมเจอไหมผมเจอครับ แต่เราต้องเปลี่ยนมาดูครับ เปลี่ยนยังไง จริงๆก็จะยืนถ่ายหน้าตัวเองนี่แหละ เมื่อยแขนครับ ผมไม่มีขาตั้งกล้องไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะผมพาเดินดูผักแล้วกัน ผักเล็กๆนี่แหละ มันจะมีครับคำถามลูกค้ากลุ่มหนึ่ง คือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะมีกลุ่มที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าเราต้องไปเกลียดเขา และไม่ต้องไปสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนเขา เราแค่อธิบายส่วนการตัดสินใจอยู่ที่ตัวเขา วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ลูกค้าไม่กินผักที่ปลูกในน้ำ ทำไมเขาไม่กินผักที่ปลูกในน้ำ เพราะเขามีความเชื่อว่าผักที่ปลูกในน้ำน่ะมันอันตรายกว่าผักที่ปลูกในดิน อาจจะด้วยสาเหตุอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ผมไม่อธิบายนะครับ ผมจะพูดแบบคร่าวๆ แบบประสบการณ์คนที่ทำผักขายมาหลายปี ให้เพื่อนๆฟังและไปเปลี่ยนคือเปลี่ยนวิธีคิดแค่นั้นครับ เราไปเปลี่ยนความคิดคนไม่ได้ แต่เราจะเปลี่ยนวิธีคิดของเราได้นี่ครับ เขาจะมองว่ามันอันตรายเพราะว่ามันเหมือนเป็นการใช้สารเคมีในการปลูก แต่ เราก็จะอธิบายกับเขาว่า ปุ๋ยที่ใช้เป็นปุ๋ยเคมีก็จริง เราไม่ได้ทานปุ๋ยโดยตรง เราเอาปุ๋ยมาใส่กับผักเพื่อให้ผักเนี่ย ดูดปุ๋ยและก็ไป บำรุงตัวเอง จากนั้นเราทานผักต่างหาก เราไม่ได้ทานปุ๋ยเหมือนกับว่า เรากิน เนื้อไก่หรือเนื้อหมู เราเลี้ยงเขาเราให้รำเขากินเลี้ยงไก่ อาจจะมีจิ้งหรีดมีอะไรก็แล้วแต่คือเขากินธรรมชาติด้วยตัวเองไส้เดือนเขาก็คุยกิน ถ้าผมถามกลับว่า เรากินไส้เดือนนั้นหรือเปล่า เราก็ไม่ได้กินเพราะว่าไก่จิกไส้เดือนต่างหาก หมูกินรำก็เรื่องของหมู หมูกินรำเรากินเนื้อหมู แพะไปกินหญ้าเราไม่ได้กินหญ้าเรากินแพะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ผัก ทานปุ๋ย เราไม่ได้ไปทานปุ๋ยเราทานผักเรามองแบบนี้อธิบายแบบนี้แต่ แน่นอนครับ คนที่ไม่กินเขาก็คือเขาไม่กิน เขาก็จะหาเหตุผลต่างๆมาอ้าง ถ้าถามกลับมาที่ตัวผมว่าผมทำยังไงกับคนกลุ่มนี้ ผมไม่ได้ไปทำอะไรเขาหรอกครับ เขาจะคิดยังไงก็สุดแล้วแต่เขา ประมาณว่าเรื่องของเขา เขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเรา เขาไม่ใช่ลูกค้าเรา ดังนั้นถ้าเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเรา ไม่ใช่ลูกค้าเรา เราก็ไม่ต้องไปอธิบายให้มันเสียเวลาครับ ปล่อยเขาไปเรื่องของเขา เขาไม่ใช่ลูกค้าเรา หาลูกค้ากลุ่มอื่น แค่นั้นครับ แต่เราอีกคิดอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเราปลูกกับดินกับการปลูกกับน้ำ ความสะอาด ถ้าคุณรักสุขภาพเนี่ย อันไหนมันสะอาดกว่ากัน ผมไม่พูดยาวนะเอาแค่ความสะอาดก็พอ แน่นอนครับ ต่างกันรสชาติ เถียงไม่ได้ครับดินกับน้ำรสชาติคนละเรื่องกัน นี่ฮะมันก็จะเกิดการเปรียบเทียบต่างๆนานายกไปยกมาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย <coughs> ลูกค้าที่บอกว่าไม่กินผักที่ปลูกกับน้ำผมสรุปให้ฟังเลย เขาไม่ใช่ลูกค้าเราครับเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเรา ดังนั้นเราก็หาลูกค้าใหม่กลุ่มเป้าหมายใหม่เพราะว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีคิดเขาได้หรอกเพราะเขาคิดแบบนั้นเขาคิดว่าแบบนั้นดีที่สุดก็เรื่องของเขาเราก็หากลุ่มลูกค้าใหม่แค่นั้นเองครับแล้วไม่ต้องไปฟังคำพูดเขาแล้วเอามาคิดโอ้ยนอนไม่หลับเครียดลูกค้าบอกไม่กินผักปลูกกระดิน ก็เรื่องของเขาครับ จริงๆคิดเหมือนผมเลยเรื่องของเขาถ้าพูดแบบขี้เรหน่อยนึงก็คือขออนุญาตนะฮะโอ้ไม่พูดหรอกเดี๋ยวช่องผมปลิว อย่างนี้ฮะก็ สุดแล้วแต่เขาเขาคิดแค่ไหนก็ เขาก็เอาที่เขาสบายใจเขาไม่ใช่ลูกค้าเราเราก็หาลูกค้าของเราต่อไปแค่นั้นครับ ดังนั้นผมก็จะมาให้กำลังใจเพื่อนๆที่ปลูกผักกับน้ำด้วยการ เอาวิธีคิดของผมไปก็คือช่างเขาเรื่องของเขาเราก็หาลูกค้าใหม่ของเรา แค่นั้นครับเขาไม่เปิดใจเขาปิดกั้น ก็สุดแล้วแต่เขาง่ายๆแบบนี้ครับ ไม่ต้องเอาความคิดหรือคำพูดใครมาหนักหัวเราหรอกครับ ทำวันของเราทำของเราให้มันดีแล้วก็หาลูกค้าที่ใช่สำหรับเราแค่นี้ครับเพื่อนๆเราก็จะปลูกผักอย่างมีความสุขเพราะว่าความสุขเนี่ยมันไม่ใช่คนอื่นมาสุขกับเราคือเราทำแล้วเราสุข นั่นคือความสุขเพราะสุขแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ วันสุขก็สุขกับข้าวสุขก็สุขสุขใจก็สุขสุขเหมือนกันสุขสามสุขแต่คนละความหมาย เหมือนกันครับเป็นกำลังใจให้นะครับเพราะผมเจอถามมาบ่อยว่าพี่คะเจอไหมลูกค้าบอกไม่กินผักกับน้ำมีครับก็นี่นะฮะผมใช้วิธีนี้ผมไม่สนใจคนพวกนั้นหรอก เขาจะคอมเมนต์ว่าผมแรงก็เรื่องของเขาคือเราไม่สามารถไปห้ามความคิดเขาได้หรอกเราก็หาลูกค้าใหม่ของเราแค่นั้นครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเอาความคิดดีๆแนวความคิดใหม่ๆมานำเสนอกันในส่วนตรงนี้เป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับปัญหาต่างๆมันไม่ยากหรอกหรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ แอดไลน์มาเลยครับคุยกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ